บายดี มื้อนี้ข่อยสิมาเก็บเจ้าตัวเขียวกันจ้า แฮข่อยสิไปหาผู้ชายหัวเขียวก่อน โอ้ย กดอันนี้ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้ว เราก็ต้องเก็บเจ้าตัวเขียวตัวนี้ก่อน ตัวสีเขียวตัวนี้ ตัวที่สอง ตัวต่อไป ตัวที่สาม ตัวที่สาม มันอยู่ไปสูงไปถึงไสเนาะ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า โอ้ย มันเป็นตาฮักแท้ ตัวน้องตัวเขียว ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ไผ ตัวที่หก เอ้ย เอ้ย อันนี้ โอ ตัวนี้ อันนี้ข่อยขอบ่นับเด้อ เพราะว่าขี้คร้านนับ ตัวนี้อยู่บนสุด ตัวสุดท้าย โอเค บ่แม่นได้แล้วได้เลย แล้วก็ไปหาผู้ชายหัวเขียวกัน ได้เงิน โอ้ ได้กี่